ได้ไปแล้วโอ้โหเราใช้เวลาในการเห็นไหมน่ารักไหมเธอเป็นไงล่ะเธอนี่ทุกคนดูท่าทางนี่ นี่เต็มคาราเบลเลย ไม่อันนี้ท่าทาง วิ่งวิ่งสับนี่ใส่ด้วยวับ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  อ้าวนี่ท่าเขานะท่าประจำตัวสัตว์เลี้ยงนะ อุ้ยตาเขียวด้วยอ่ะอุ้ยตาเขียวพุดเลยอ่ะเมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้เจ๋งว่ะอันนี้ ฟ้าตาเขียวโอ้โห ไม่ กระดูกหักแล้วนะโค้งหลุด <laughs> ฟันปลอมหลุดออกจากปากแล้วล่าสุด รอบนี้ได้3เลยอะ3อย่าง เอาซะหน่อย โอ้โหวันรอบออมลึกเกยลึกเกยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยตึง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 เผื่อ รอบนี้ก็จัดหนักนะโอ้ถ้าได้นี่ ตึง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 ไปตึง โอ้หนึ่งยาวเค็มจัด <laughs> นี่หนักก็แล้วไม่เป็นไร วับ ได้หมวกได้ชุดมาแล้วเรียบร้อย มีใครแบบว่าสุ่มแล้วได้เลยไหม อุ้ยอยู่ๆแหม เกยเพียงโอมลึกเกยมาดิครับมาเลยครับออกนะครับทุกคน เหรียญล้วนๆอาจารย์ เฮ้ยได้อีก200โอ้ UC อย่างเยอะเอาตั้งนี่เลย เอาว่ะนะ ถ้าอยากเอาโครงกระดูกอ่ะเพราะว่ามันตอนนี้มันหลังๆนี่อันเว้นอันเลยเห็นปะเราก็ต้องไปให้สุดเนาะเป่าคาถา หมวกฉันเดียวไม่ได้เลย ดวงเอ้ย มันไม่จัดว่าเด็ด เอาละ2โอ้โหปฏิบัติแมนแข็งแรงเหมือนกับมึงอเล็กนะ คือท่องคาถา พุ่ง เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มาถึงก็เสร็จคูปองไป ทุกคน ดูสิมาชุดมา ชุด รอบเนี้ย หนูไม่ดูหรอก หนูไม่ดูล้วนๆเลยตานี่ อีกสักหนึ่งไป มันไม่ได้อยู่ครับมันโดนแบนไปแล้วเนี่ยล่าสุด3 1ขอแบบอ่ะเอ้ยได้ครบแล้วค่ะตอนนี้ ได้ครบทุกอันแล้ว โอ้โห คาถาดารุตะอมุตจัมบะอมุตจัมบะคาถาดารุตะหนักเว้ย เฮ้ยยืนไปยักยัก ไปก็ได้อะขอซ้ำหนึ่งอันอะ ไอ้ม่วงไอ้ม่วง
สาวน้อยสาวน้อย
ไปค่ะ ดึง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 โอ้โหมึงก็สิบอกให้กูเลยบอ <laughs> ดึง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 เอา ได้มาแล้ว4ขาดอีก4ค่ะโนโน5ครบแล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกดแรกแล้วก็เอามาให้ดูก่อนนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวกลับก่อนอ่ะกดแรกเลยเดี๋ยว เอาละครับขออนุญาตแลกเป็นบุญตายทุกคนดูนะคะ <laughs> ได้ก่อน ได้ไปแล้วโอ้โหใช้เวลาในการเห็นไหมน่ารักไหมเธอเป็นไงล่ะเธอนี่ทุกคนดูท่าทางนี่ นี่เต็มคาราเบลเลย ไม่อันนี้ท่าทาง วิ่งวิ่งสับนี่ใส่ด้วยวับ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  อ้าวนี่ท่าเขานะท่าประจำตัวสัตว์เลี้ยงนะ อุ้ยตาเขียวด้วยอ่ะอุ้ยตาเขียวปุ๊ดเลยอ่ะเมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้เจ๋งว่ะท่านี้ ฟ้าตาเขียวโอ้โห ไม่ กระดูกหักแล้วนะโค้งหลุด <laughs> ฟันปลอมหลุดออกจากปากแล้วล่าสุด ติดตามไปเลยนะมีสุ่มของดีนะใครมีUC นะเก็บไว้เลยดูหมดไม่สนเมียใครเย่กว่าดี